นายช่างปาเก้ปรีชา รับปูพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาด รับงานขัดพื้นไม้ด้วยระบบไร้ฝุ่นเครื่องจักร FG ทอร์นาโด สั่งนำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะคะ ที่สามารถขัดเก็บฝุ่นได้ถึง 95% นะคะ โทรไปหานะคะปรึกษากันได้ ให้บริการขัดพื้นไม้ไร้ฝุ่น รับทาเคลือบยูนิเทรน สูตรน้ำและก็สูตรน้ำมันช่างปรีชาปาเก้ 0814403952 090-409-4788 นะคะ ถ้าคุณคิดจะขัดพื้นไม้โทรไปหานะคะปรึกษากันได้ ช่างปาเก้ปรีชาให้บริการขัดพื้นไม้ไร้ฝุ่น รับทาเคลือบยูนิเทรน สูตรน้ำและก็สูตรน้ำมันนะคะ ถ้าคุณคิดจะขัดพื้นไม้เมื่อไรนะคะ นึกถึงนายช่างปาเก้ปรีชา รับปูพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาด รับงานขัดพื้นไม้ด้วยระบบไร้ฝุ่นนะคะ ที่สามารถขัดเก็บฝุ่นได้ถึง 95% นะคะ ที่กำลังฟังเก๋อยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหน ปรีชาปาเก้ 0814403952 090-409-4788 นะคะที่กำลังฟังเก๋อยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหน ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ เรามีทีมงานมากมายให้บริการทั่วประเทศ